โอเค งดงามมากๆเสร็จสิ้นไปด้วยดีด้วยการถ่ายรูปแล้วก็ของแล้วก็ พูดนู่นนี่นะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นการ เรียกว่าอะไร celebrate ครั้งสุดท้ายของการเป็น อายุ 20 ละเพราะว่าก็ผ่านมานานแล้วเหมือนกัน แต่ว่าดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ครับ แล้วก็ หวังว่าเราจะได้ก็อย่างที่ผมพูดไปนี่แหละจะได้เจอกันอีกเรื่อยๆเลย แล้วก็ มีงานที่ทำให้ผมได้ มาพบปะทุกคนอย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดีใจมากๆที่มีวันนี้ครับ ดีใจมากๆที่มีทุกคนครับ แล้วก็ กลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ ขอบคุณสุดๆเลยครับ ขอบคุณรอบทิพย์ครับ อาชีพ โอเค ลาแล้วนะ
ร้องเพลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร้องเพลง
ร้องเพลง โอเค เพลงใหม่เพลงใหม่ร้องไงนะ ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่าถือว่าขอใหม่ อ่านอย่าเพิ่งลงนะยังไม่หายใจ5 4 3 2ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเราสิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นเริ่มจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพันตราบใดที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใด จะมีโอกาสฉันคอยกอดเธอไว้ You've been on my mind. บ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว
และส่งเสียงกับเจมีไนน์กับวินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย love you love you ขอบคุณมากครับ
แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เจอกันครับ สวัสดีครับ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  ถ่ายรูปกับไบเบิ้ลก่อนแป๊บนึงนะ
โอเค